เราจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้คนมีความทุกข์กันมากนะครับ เพราะว่าเรา ชอบนำเรื่องที่ผ่านไปแล้ว เก็บมาย้ำคิดย้ำทำในเรื่องราวของความทุกข์ จริงๆเราสามารถจะถอดบทเรียนที่เรามีความทุกข์เนี่ยมาใช้กับด้านที่มีความสุขได้เหมือนกัน ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยเรื่องที่สร้างความเศร้าให้เราเราจะนำมาคิดซ้ำ ส่วนเรื่องที่สร้างความสุขให้เราเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยเก็บมาคิดซ้ำ ความจริงเราสามารถจะทำได้แบบเดียวกันนะครับ คือเวลาที่เราทำสิ่งดีๆ อาจจะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง อาจจะไปทำสิ่งที่มีประโยชน์ ขอให้มีสมาธิกับสิ่งเหล่านั้นสักนิดหนึ่งนะครับ เช่นถ้าใครที่เคยไปทำบุญเนี่ยครับ คงเคยได้ยินที่พระท่านบอกให้ตั้งใจ ทำบุญ ให้มีสมาธิมีจิตจดจ่ออยู่กับการทำบุญ อันนี้เป็นอุบายธรรมอย่างหนึ่งที่ฝึกให้เรามีสมาธิจดจ่ออยู่กับก้อนความรู้สึกที่ดี คือเราทำอะไรเราก็สามารถที่จะ มีสมาธิจดจ่ออยู่กับก้อนความรู้สึกที่ดีก็ได้ เช่นถ้าสมมุติว่าคุณเป็นพ่อแม่สักคนหนึ่ง เห็นลูกมีความสุขนะครับ คุณอาจจะนั่งอยู่เงียบๆแล้วก็แอบมองลูกเขาหัวเราะยิ้มหัวเราะร่าเริงสนุกกับชีวิตของเขา แล้วคุณเก็บความรู้สึกแบบนั้นนะครับ มาคิดซ้ำในเวลาที่อยู่คนเดียว หรือคุณเป็นลูกนะครับ คุณอาจจะทำงานเหน็ดเหนื่อย แล้วสิ้นเดือนคุณส่งเงินไปให้พ่อแม่ใช้อย่างนี้ครับ พ่อแม่อาจจะส่งข้อความมาว่าขอบคุณนะ คุณอาจจะจดจำความรู้สึกนั้น ความรู้สึกที่พ่อแม่ขอบคุณคุณ แล้วก็ รวบรวมกำลังใจจำมันไว้นะครับ แล้วเก็บมาคิดซ้ำ ในวันที่คล้ายๆกับว่าในชีวิตประจำวันเลย คือไม่จำเป็นต้องรอโอกาสพิเศษ เช่นคุณขับรถอยู่ คุณอาจจะเก็บเรื่องนั้นมาคิดซ้ำ คิดแล้วสร้างประจุพลังนะครับ ฝึกให้จิตใจเราเนี่ยมันมีพลังแล้วคลอเคลียอยู่ความรู้สึกที่ดีๆ แรกๆที่ทำเนี่ยอาจจะต้องสร้างขึ้นมาเอง แต่เมื่อเราทำอยู่เสมอๆเนี่ยครับ ก้อนพลังอันนั้นเนี่ยมันจะมีประจุที่มันมีพลังแน่นหนามากขึ้น แล้วก็เราจะเกิดทักษะในการคิดซ้ำในสิ่งที่มันมีความสุขมากยิ่งขึ้น ทีนี้ถ้าใจเราอยู่กับความสุขไปนานๆนะครับ ถึงจุดหนึ่งเราจะกลายเป็นคนที่มองโลกในเชิงบวก การมองโลกในเชิงบวกเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราคิดจะมองโลกในเชิงบวกก็ทำได้นะครับ คือเราต้องฝึกให้จิตเราเนี่ยคุ้นชินกับความรู้สึกในเชิงบวกมากกว่าความรู้สึกในเชิงลบ ก็คือผลิตความคิดที่มันเป็นด้านบวก ด้านที่มีความปิติเบิกบาน รู้สึกมีความหวัง มีกำลังใจ รู้สึกถึงความรัก ความอบอุ่น ความเมตตา พวกนี้ครับเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝน แล้วก็สามารถที่ทำได้ซ้ำๆวันละหลายๆครั้ง จนสิ่งเหล่านี้กลายเป็นเนื้อเป็นตัวของเรา คือจิตเนี่ยคิดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว จิตเข้าไปเสวยอารมณ์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ทีนี้ไหนๆเราก็คิดแล้วก็ให้เราคิดเรื่องดีๆ ถ้าให้มากกว่านั้นก็คือเป็นค่ากลางนะครับ พระพุทธองค์ท่านก็ให้มารู้ที่ลมหายใจ แต่ถ้าใครที่ไม่เคยเจริญภาวนามาก่อน แล้วก็ไม่ได้ถนัด ในการภาวนาเนี่ยก็อาจจะฝึกให้ตนเองคุ้นชิน อยู่กับความรู้สึกดีๆความรู้สึกที่มันเป็นพลัง ครับตอนแรกๆก็คือต้องจงใจคิดมัน แรกๆอาจจะไม่ชำนาญ จงใจคิดมันในเรื่องดีๆเช่นเมื่อสักครู่ที่ผมยกตัวอย่าง เราอาจจะ ทำดีกับพ่อแม่แล้วเราจำความรู้สึกนั้นไว้นะครับแล้วก็คิดเวลาที่ขับรถคิดเวลาที่รอนะครับรอรถเมล์รอรถตู้รอรถไฟฟ้าคิดในเวลาที่รับประทานอาหารหรือคิดในเวลาก่อนนอน คิดในเวลาที่เราอาบน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเราไม่สามารถ ที่จะรู้เท่าทันกายแบบในลักษณะของการเจริญภาวนาได้ อย่างนี้ก็สามารถที่จะทำทดแทนกันได้เหมือนกัน ก็คือเป็นวิธีง่ายๆที่ที่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในการเจริญสติเลยก็ทำได้